กุ้งตัวใหญ่มาก ชะอมก็ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำแกงส้มเนาะ ร้อนๆเลย กุ้ง 3 ขีด ประมาณ 10 ตัวได้ นี่ 2 กรัม เดี๋ยวเจ๊จะใช้ไข่ 4 ใบนะ มาทอด ชอบชะอมเยอะๆนะ เลยใส่ชะอมเยอะ ใช้แค่กำเดียวก็ได้นะ ปรุงรสด้วยรสดีนะ ประมาณปลายช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ 3 เหยาะ ไม่ต้องปรุงเข้มนะ เราแค่อยากให้มันมีรสชาติบ้างแค่นั้นเอง แต่แล้วแต่นะ ใครจะทำยังไง เอาที่ชอบที่ใช่เลยนะชาวโลก กินแบบไหนทำแบบนั้นนะ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยาก แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ต้องแดกเพราะทำเอง โอเค ใส่มา เดี๋ยวไปทอดกัน ใส่น้ำมันไปพอประมาณนะ จะทอดทีเดียวเลยนะ เพราะว่าต้องการหนาๆเนาะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมาก ขั้นตอนเยอะก็ปวดหัว สูตรเยอะก็ปวดหัว กะกะเอาตามที่เราชอบ ทั้งรสชาติแล้วก็ปริมาณเนาะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเอง ทอดเสร็จแล้วก็มาหั่นนะ เอาแบบชิ้นพอดีคำเลย ร้อน ทอดไข่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำแกงส้มกัน นี่ เดี๋ยวเราตั้งน้ำรอน้ำเดือดนะ ใส่พริกแกงส้มลงไปเลยนะ อันนี้จะใช้ประมาณ 1 ช้อนก่อน อันนี้จะใช้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองชิมก่อนว่ามันเผ็ดหรือเปล่านะ ใส่ไปเลย อันนี้ใช้พริกแกงประมาณ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะกำลังดีไม่เผ็ดมาก แกงส้มน้ำแกงไม่ต้องเผ็ดมากนะ เผ็ดมากเกินก็ไม่อร่อยเนาะ น้ำตาลมะพร้าวนะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะ เพราะเราต้องการให้มันออกมาเป็น3รส น้ำมะขามเปียกประมาณ2ทัพพี แต่เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะว่ามันโอเคไหม หอมน้ำแกงส้ม หอมเลย ให้น้ำตาลละลายก่อน ผงมหัศจรรย์นะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือประมาณ1ช้อนชา เดี๋ยวเติมน้ำปลาไปนิดนึง ชิมก่อน โอเคเลย ได้ ใส่ชะอมไข่ลงไปเลย เรามันเดือด ให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปในไข่นิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่กุ้ง อร่อย เหมือนไปกินในร้านเลยแหละขอบอก <laughs> อร่อยเลย ถ้ายุ่งยากนะ ไปซื้อกินเอาไม่ต้องทำเองเนาะ แต่ถ้าอยากได้ตั้งใจก็ทำเองเอาเนอะชาวโลก จริงๆมันก็ไม่ยากนะ กับข้าวทำง่ายๆไม่ต้องไปทำยากๆ พิธีรีตองมากก็ฝ่าจะได้แดกเนาะ เอาง่ายๆไว้ก่อน เดือดแล้วใส่กุ้งลงไป อุ้ยน่ากินมาก เป็นไง โอ้โห น่ากินมากเลย ดู โอ้โห สะใจเลย ดู เสร็จแล้ว น่ากินมาก ขอบอก เสร็จแล้วแกงส้มชะอมไข่ทอด ดู กุ้งตัวใหญ่มาก ชะอมก็ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำแกงส้มเนาะ ร้อนๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สวัสดีชาวโลก